นี่ก็สิไป ให้อาหารปลา
อาหารปลาพอได้
เกเป็นบ่ล่ะเก โอ้ เยซูบ้ามาไหม อาหารปูได้
เฮ้ยอันเฮาเหยียบบังเอิญมันเปลี่ยนเหยียบผู้พอ
เอามันคือห่าว อันนี้เด็ก
อันนี้มันแม่นเอามาให้ไก่
อันนี้เด็ก เอาให้ใกล้ได้
อันนี้บ่มาให้ควายเลยครับบ่มาให้ห่านกับไก่
เอาไม่หัน
โอ้ยหลายตัวเลยจ้ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
นี่ดีบักหลาย มันไตขึ้นมากินอาหารมันเคยมากินอาหารย่ำเนี่ย
นั่นท่านเห็นจังเทียอยู่
นี่บักหลาย มันกำลังไตขึ้นเห็นโตนไหมคุณแดงคือ คุณเห็นบ่โตน
อันนี้ไข่ห่านเก็บได้3 ใบ ใส่
เนี่ยคุณแม่คุณแม่มันกำลังจะมากินหัวอาหาร
เก็บมันเสื่องกันไปเนี่ย
เสื้อกันแล้วทับแล้วเรียบร้อย มันเคยขึ้นมากินอาหารมันกำลังจะขึ้นมากินอาหาร
เวลานี้กำลังให้อาหารโปรนะคะ
มันถือฝนมันกำลังขึ้นมันถือฝนแล้ว
ใส่ขันไอวาหอมบ่อใดขันมันน้ำสอด
นี่แหละนี่เด้นี่ตัวมันก็เลยกำลังตึงเงบตึงเงบขึ้นมากินอาหารเนี่ย
เต อ๋อมันเคยได้กินน้ำนี่
แม่น
บ้านมาเก
เดี๋ยวท่านเคยได้อยู่ เป็นไงแล้วปิดแน่นตัว
หนาว
มือเปียกนั่นพุ่นเห็นบ่มันตึงเงบตึงเงบตึงเงบเนี่ย
คนเคียงนั่งลุก นั่นไปไตไปฝุ่นใดบ่นี่เอ๋
ไปได้แต่ไปหมดนั่นแหละ
ถ้ามันกินทาใด ก็บ่เห็นขึ้นมา
เนื้อโตมันแหม่เห็นโตมันบ่เนี่ย
เห็นอยู่มันคือบ่ไตไม่กินสันเด้
โต ตอนนี้มันกำลังยานคน เดี๋ยวจะน้อยมันก็ขึ้นมากินสบาย
ยังอยากเห็นตะลูกหน่อยล่ะ
เอามันท่านไหนน้องตะทับเนาะอันนี้มันกำลังเก มันผสมพันธุ์กันแล้ว
เด้
แมน เดี๋ยวก็เห็น มันยังไม่ค่อยเห็นนั่นมัน พอบอดีมันน้ำไรอันนั้นมันนั่น มันกำลัง
ให้อาหารปูเช้าเย็น
มันถือกินฝนมันกำลังอย่าง
ใส่เก๋คือบ่ขึ้นมา
มันทันได้ขึ้นมันอย่างคนเดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
หยำหยำมาเลยแต่
แม่น ตามปันแฉกพุ่นละ ไปขึ้นมามันก็
ใช่ป่ะ
ตั้งใจเย็นๆบ่ได้น้ำไหลเพราะมันไหลออกจากบ่อไหนมาใส่บ่อนี้เด้มันลวงหากันเด้
อัน บ่อนี้คือน้ำไหลค่ะ เจ้ บ่อนั้นน้ำหน่อย
เพราะว่าลวงหากันเด้ อันนี้มันลวงหากัน อันนี้ก็โตหลายอยู่แต่ว่าย่ามขึ้นมันจะเห็นหลาย
ก็มันออกหากินย่ำขึ้นเนาะ
แม่นย่ามนี้มันบ่ค่อยเห็นดอกเพอมันสิอยู่ในหูมันอยู่ในใต้อันกระเบื้อง ในหูไผหูมัน ใต้กระเบื้อง แต่ย่ามนั้นมันกำลัง
บ่อปู
ว่าปูพญาหัว
อาหารปูให้อาหารปูตอนเย็นเช้าเย็น
นั่นเด้นั่นเด้เวลาไต่ขึ้นมากินอาหารเห็นบ่เห็นบ่
ใส่อ๋อนั่นเห็นแล้วมันกำลังกิน
มันกำลังสิเฮาวานอาหารมันกำลังแมน
นั่นเต
มันยานคนมัน
บอกนี่ บ่อนี่น้ำไหลมันก็เลยขึ้นซาจังหน่อย
มันกินซาอยู่แต่ว่าเจ้าไต่ขึ้นมากินเดี๋ยวก็ขึ้นมา
บ่อพุ่นหลายโตอยู่
กินแบบนั้น
จะขอวันไหนของวันไหน
นั่นไง
จะขอวันไหนของวันนี่
ว่านเทละ3 เม็ดถึงไหม พอว่านเทละ3 เม็ดหนึ่งคันว่าน
ไอ้บ่อนี่มันไต่ขึ้นมาหลายอยู่
คันว่าน
ที่วันหน่อยที่วันหน่อยก็จะกินพ่อเด้อ
แดง
3 เม็ดอีหลีเหรอเพราะมันโยนไปถึงไหมต้องให้เทละหน่อยโยนไปฝากหอยคนนะฝากกระเบื้องนะ
รอมันก่อน เบิ่งปู ปูอาหารเอาให้อาหารปูมันกำลังขึ้นมากินสนายวายบ่เห็นเออ
เพิ่งจะรู้เหรอ เขาทำตั้งนานแล้วจนเขาได้ขายแล้วได้ส่งตลาดแล้ว
<laughs> ไอ้ได้ดอง
ส่งตลาดทำมีปูดองแล้วเด้อ
ไอ้ได้ดองหลายตัวแล้ว
หามาอ้อมยังว่าแมนเนี่ยอ้อมสังกะสีสวยๆน่ะ อ้อมไก่กับแมนอ้อมปูกับแมนอย่ามันไตออก ว่านแล้วหันเบิ่งเบิ่งทำเพื่อ
มันอยากให้ไอ้เอาให้กินติ อันนี้พ่อปูกำลังหวานฮะ พ่อปูกับแม่ปูกำลังให้อาหารลูกปู
หืมมาตะขอ กับบ้านหลายเหือน
พอวันหน่อยนี่นะ เพราะว่ามันหลายมันได้อิ่มตัวเนาะ มันหน่อยมัน
ไอ้มันขึ้นมาย่ามแรงเตะ
มันกำลังจะขึ้นมากิน
ไอ้มันขึ้นมาย่ามแรงเตะ
น้ำแรง
ยำแรงมันแยกไปเพิ่ง
แล้ววานมันสิแล้วมันกันแต่ว่าบอกนี่เห็นหลายไตหลายโตอยู่
บ่นี่หลายตัวอยู่แต่ว่ามันเห็นหัวยังวะเนี่ยบ่นี่มันหัว
มันหัวลงมาใส่
มันหันไปใส่หลาย
ไม่ออก
ลงหลัง
คือหมึงไหนว่าขาหมึงไหนบ่
ตะเกียบปล่อยเต็มอยู่แม่นบ่ปล่อยมันไหลไปทอนไปบ่อนั่นเตะ
มัน กันมันจะมาความอื่นสอบไป เห็นมีโคโรคดีมัน
เตะ
ว่ามันหัวหมึงไหน
ไอ้ก็จะบ่ได้ปล่อยซะอีกเตะ
มันไปใช้สมือบ่เนี่ยว่าน้ำมันหมด
บางเขาแรกไป
พ่อปูแม่ปูให้อาหารลูกปู
นี่แหละเขาเอิ้นเศรษฐกิจพอเพียง อยากกินปูก็ได้
เอาอัน
อยากกินไข่ห่านก็ได้
ไข่หยังเนี่ย
ไข่ห่านได้สาม
บ่ไข่
เคยเห็นปะ
ไข่ล่ะ
บ่อันมันอันไข่เก่าไข่ใหม่
ใช่ไหม
โอ้
นี่ไง
สองไข่อันเนี้ย
ไข่
นี่แหละ
น้ำกันเอามาร่วมกัน
โอ้ยก็ยังยันว่าไข่มื้อนี้มีไข่หลายแท้ไข่คันตัวเดียว
นี่ไง นี่ไข่งามๆไข่
ห่านตัวเดียวแต่ว่าไข่หมดละไข่
ออกเขาต้องออกด้วยความรู้ด้วย
บ่ไอ้ว่าเหี้ยตัวเจ็บมาสามไข่นี่
ไอ้หวานผสมพันธุ์กันแต่ตอนไหนมันก็ได้
เออเนาะ
บ่เพราะว่ามันตั้งมันผสมมันบ่ผสมไข่ดอกมันผสมพันธุ์กันดอกแต่ว่า
ถึงเวลามันขาด ฮะ
ไอ้คือ
มันยัง
มึงนะ
บ่ให้
สองกำปั้นแย่หลด
ไอ้คือบ่ให้มันบ่เอาล่องเบิ่งมาเทียมันบ่นั่นเด้
เห็นใช่กันเนาะ
เอาข้าวขามเสื้อกันย่ำมาแรงเลยเนาะห้ามประจัก
ยามพอนอนติ
ที่จะปูมันออกหากินย่ำมาแรง
มันก็ยังสิเชื่อมกันยังมันเรื่อง
<laughs> มันเรียกยามเซิงอยู่ติไอ้
มัน อันว่า อันตามานว่าเลี้ยงเอาหยังไงใครเอาหยังมาให้มันเอาห่านเอาหยังไปให้ห่าน
อ๋อ
มันมีลูกไปมันนะว่ามันใครอยู่ของ
ไข่สามไข่แล้ว
แต่ว่ามันแฮงบ่สิบ่มีลูกแต่มัน
แต่ว่าเฮาคือบ่ลองให้มันบ่เบิ่งว่าไอ้
บ่เซิงกันซั่นเนาะ บ่เห็นเซิงเที่ยบ่เนาะ บ่แม่นมันเซิงกันยามแลงปันคน
<laughs>